สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel ดูไปเหอะ และวันนี้กลับมาพบกับช่วงเที่ยวไปเหอะกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพักกันที่ โรงแรมราชาบุระจังหวัดราชบุรีค่ะ แต่ก่อนจะไปชมคลิป อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดกระดิ่ง แจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
คุณผู้ชมครับสำหรับจังหวัดราชบุรีก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ขึ้นชื่อในเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ทั้งการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์นะครับ อย่างจังหวัดราชบุรีก็จะมีเมืองโบราณคูบัว ถ้ำเขางู ถ้ำเขาบิน หรือจะเป็นเชิงธรรมชาติ อย่างเช่นเขากระโจมนะครับ โป่งยุบ หรือไม่ก็สำหรับขาช้อปปิ้งนะครับ อย่างตลาดน้ำดำเนินสะดวก เรียกได้ว่า ในจังหวัดราชบุรีมีสถานที่ท่องเที่ยว ครบทุกประเภทเลยนะครับผม ส่วนที่พักในจังหวัดราชบุรีก็มีหลากหลายแบบให้เลือกนะครับ แต่วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปที่โรงแรมที่มีเอกลักษณ์นะครับ ผมดึงเอาเอกลักษณ์ของจังหวัดราชบุรีมา ใช้ใน การออกแบบดีไซน์โรงแรมนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน หลังจากเดินทางมาประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็มาถึงโรงแรมราชาบุระนะครับผม อันนี้คือทางเข้านะครับ ส่วน ภาพเนี้ยผมขอยืมมาจาก Facebook ของทางโรงแรมนะครับ ข้างในล็อบบี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จะมี โต๊ะ reception แล้วก็มี Welcome Drink ต้อนรับด้วย แล้วด้านนอกก็มีมุมเก๋ๆให้ ถ่ายรูปได้นะครับ ผมก็จัดไปสักหนึ่งแชะ หลังจากเช็คอินแล้วก็ถ่ายรูปกันพอหอมปากหอมคอนะครับ ก็เจ้าหน้าที่จะพาไปที่ห้องพักนะครับผม วันนี้มาพักครั้งนี้เนี่ย ผมได้จองห้องไว้เป็นห้องประเภท วิลล่าจากุชิ เดี๋ยวห้องพักจะเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวไปรอชมกันนะครับ สำหรับการดีไซน์ของตัวโรงแรมนี้นะครับ ก็ จะใช้เป็นสีดินสำหรับการปั้นโอ่งนะครับ ในลักษณะตัวโรงแรมจะมีเหมือนกับเป็นการปั้นโอ่งก็คือมีลักษณะโค้งๆกลมๆนะครับ ซึ่งการปั้นโอ่งเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของจังหวัดราชบุรีนั่นเอง สำหรับประเภทห้องพักนะครับ ในโรงแรมราชบุระจะมี ห้า แบบด้วยกัน นะครับ อย่างแรกเลยก็คือห้อง Superior Room นะครับ หรือว่าเป็นห้อง Standard ห้องธรรมดานั่นเอง เดี๋ยวพวกภาพประกอบเนี่ยผมขออนุญาต นำมาจากเว็บไซต์แล้วก็ Facebook ของทางโรงแรมนะครับ ห้องประเภทที่สองก็คือห้อง Superior Pool Zone นะครับ อันนี้คือด้านในเนี่ยจะเหมือนห้อง Superior เลย แต่ว่า โซน pool zone เนี่ยก็คือจะติด สระน้ำสระเล็กนะครับ ซึ่งใช้กันประมาณ สามถึงสี่ ห้องเท่านั้นเอง ประเภทที่สามก็คือห้อง Superior Jacuzzi นะครับ อันนี้ก็ จะเหมือนห้องเนี่ยจะเหมือน Superior ห้อง Standard นะครับ แต่ว่าพิเศษตรงที่จะมีอ่างจากุชี่อยู่ในห้องพักนะครับผมสรุปแล้วเนี่ย สามแบบแรกเนี่ยก็คือรูปแบบห้องจะเหมือนกันจะต่างกันแค่ ห้อง Standard ใช่ไหมครับ แบบที่สองก็จะมีติดสระ แล้วก็อีกแบบที่สามก็จะมีอ่างจากุชี่ในห้องพัก ซึ่งทั้งสามประเภทที่ว่านี้มันจะอยู่ในบริเวณตึกเดียวกันนะอย่างในรูปนี้นะครับ แล้วก็จะมี สระว่ายน้ำกลางอยู่หน้าตึกด้วย แต่วันที่ผมไปน่าเสียดายตรงที่ เขากำลังซ่อมบำรุงสระน้ำอยู่พอดีหลังจากวันหยุดยาวนะครับ แล้วก็มาถึงห้อง ประเภทที่สี่กับประเภทที่ห้านะครับ ซึ่งทั้งสองแบบเนี้ยจะอยู่ในโซนวิลล่า นะครับ ห้องประเภทที่สี่ถือว่าเป็น ไฮไลท์จุดขายของที่นี่เลย ก็คือห้อง วิลล่า Pool Access มองเผินๆเนี่ยนึกว่าเป็นโรงแรมแถวพัทยาหรือไม่ก็แถวหัวหินนะครับ ที่จะมีห้องประเภท Pool Access ที่สามารถเดินออกจากห้องแล้วก็ลงสระน้ำได้เลยนะครับ ซึ่งบรรยากาศที่เนี่ยถือว่า ดีเลยนะครับ ไหนๆก็มาถึงมุมมหาชนแล้ว ก็ต้องมีการถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกกันนิดหนึ่งนะครับ เราไปดูห้องที่เราพักกันคืนนี้ดีกว่านะครับ จะเป็นห้อง วิลล่าจากุชี่นะครับผม นี่ภายในห้องก็จะโอโถงเลยทีเดียว ห้องพักเนี่ยสามารถแบ่งได้เป็นสี่โซนหลักๆเลยนะครับ โซนแรกเนี่ยจะเป็น โซนนั่งเล่นนะครับ ไว้ดูทีวี นั่งเล่นชิลๆได้ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะครับ ก็จะตกแต่งไปด้วยดีไซน์ของสีน้ำตาลนะครับ ซึ่งจะเป็นสีของการปั้นโอ่งนั่นเอง มีตู้เย็นเล็กๆด้วยนะครับ แล้วก็มีมินิบาร์นะครับ ทานฟรีทุกอย่างเลย โซนห้องน้ำก็แบ่งโซนชัดเจนนะครับ โซนล้างหน้าทำธุระแต่งหน้านะครับ โซนอาบน้ำแล้วก็โซนทำธุระหนักเบา แล้วก็มาถึงโซนที่เป็นไฮไลท์ของห้องนี้เลยนะครับ คือโซนจากุชี่ outdoor นะครับ ก็จะมีอ่างจากุชี่ มีโต๊ะเก้าอี้ แล้วก็มีเก้าอี้แขวนไว้นั่งเล่นชิลๆนะครับ ว่าแล้วก็จัดไปอีกสักหนึ่งภาพ ซึ่งหลังห้องเนี่ยมันก็จะมีประตูที่เชื่อมไปกับโซนสระกลางของโรงแรมด้วยเช่นกัน หลังจากเดินทางกันมาเหน็ดเหนื่อยนะครับ ก็ถึงเวลากิจกรรมแห่งการผ่อนคลายนะครับ นั่นก็คือ การแช่อ่างจากุชี่ฟินๆ ที่ห้องพักนะครับผม ช่วงเย็นเราก็ไปนั่งเล่นที่ ไอดิน The River Cafe and Bar นะครับ ซึ่งเป็นร้านอาหารของทางโรงแรม ก็สั่งเครื่องดื่มสั่งขนมมาทานเล่นชิลๆ ชมบรรยากาศสบายๆ ริมแม่น้ำแม่กลอง เป็นยามเย็นที่สงบนะครับ แล้วก็เรียบง่ายนะครับ หลังจากพักผ่อนกันมาเต็มที่แล้ว ก็ถึงเวลาอาหารเช้าครับ ซึ่งก็ยังคงเป็นที่เดิมนะครับที่ไอดินคาเฟ่สำหรับอาหารก็เป็นอาหารนานาชาตินะครับ มีอาหารไทย อาหารต่างชาตินะครับผม แต่วันที่ผมไปเนี่ยเป็นวันธรรมดา รายอาหารก็เลยจะน้อยนิดนึงนะครับ เพราะว่าแขกที่เข้าพักมีจำนวนน้อยนะครับผม หลังจากทานอาหารเช้าทำธุระส่วนตัวเรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาบอกลาโรงแรมน่ารักน่ารักแห่งนี้นะครับผมสำหรับภาพรวมของโรงแรมราชาบุระนะครับผมข้อดีนะครับของโรงแรมแห่งนี้อย่างแรกเลยก็คือตัวโรงแรมเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองนะครับขับรถสิบนาทีก็ถึงตัวเมืองแล้วนะครับมันง่ายต่อการไปเที่ยวในเมืองหรือว่าไปซื้อของใช้นะครับผมสิ่งที่ชอบอย่างต่อมาก็คือการนำเอกลักษณ์ของจังหวัดราชบุรีมาใช้ก็คือการนำโอ่งนะครับผมเอกลักษณ์การทำโอ่งเนี่ยหรือจะหรือจะเป็นพวกรูปทรงรูปร่างของโอ่งเนี่ยมาดีไซน์มาปรับประยุกต์ใช้ให้เข้ากับโรงแรมนะครับซึ่งตรงเนี้ยผมถือว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของตัวโรงแรมได้ดีมากๆเลยแล้วก็ชอบใน service mind นะครับของพี่ๆน้องๆพนักงานโรงแรมนะครับที่มีจิตใจรักในการบริการอย่างมากแล้วก็สำหรับใครที่ชอบสายถ่ายรูปเนี่ยก็น่าจะชอบนะครับเพราะว่าโรงแรมเนี้ยมีมุมนะครับให้เก็บภาพได้หลายมุมเลยแต่ก็มีข้อเสียที่ผมได้เจอเจอมานะครับคืออันนี้จะโทษโรงแรมก็ไม่ได้นะครับแต่มันเป็นข้อติเล็กๆแล้วกันก็คือรายอาหารเช้าที่พูดพูดตรงๆก็คือมันค่อนข้างน้อยนะครับผมแต่ตรงเนี้ยละได้ในฐานที่เข้าใจเพราะว่าแขกที่เข้าพักเนี่ยวันธรรมดามีจำนวนน้อยนะครับบางที่เนี่ยบางโรงแรมเนี่ยไม่ได้มีบุฟเฟ่นะครับอาจจะเป็นแค่แบบจัดเป็นเซตอาหารให้อะไรอย่างนั้นซึ่งตรงเนี้ยผมเข้าใจได้นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือตรงบริเวณสระน้ำสระกลางมีช่างมา maintenance มาปรับปรุงระบบน้ำนะครับทำให้ไม่สามารถไปเล่นน้ำได้นะครับก็มันก็น่าเสียดายเหมือนกันที่ไปผิดวันผิดเวลานิดนึงนะครับแต่มันตรงเนี้ยมันก็ละละในฐานที่เข้าใจได้อยู่ เป็นยังไงกันบ้างครับกับโรงแรมราชาบุระจังหวัดราชบุรี ใครที่เคยไปพักโรงแรมแห่งนี้แล้วอยากแบ่งปันเรื่องราวก็พิมพ์ในคอมเมนต์ มาได้นะครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟังดูไปเหอะขอลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ